มึงอย่าพัดกู
ไปด้วยนะ
เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก
อะไรกระโดด
ลูกดี
ท่านนะฮะวันนี้ผมอิงฮะแล้วก็มาอยู่กับเกม Left 4 Dead กับ map เขาเรียกว่าอะไรนะโปเกต
Tank Playground หนีแทงโง่ๆอ่ะ
Tank Playground
แทง
โอ้
แทง Playground แล้วใครแล้วอะไรต้องกระจายไง
เห็ นเขา เล่นกันมาเยอะก็ตัวเองก็อยากจะเล่นมากนะ
เล่นปืนอะไรดีวะ
ใช่
เฮ้ยเสียงอะไร
ซอมบี้มาจากไหนวะ
ฮะมาจากไหนมันมีแต่แท้งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยซอมบี้มาจากไหน
ใช่
ไม่รู้อยู่ดีก็มา
<laughs> ตลกและเกมเฮ้ย
มีแต่แทง
เอ้ย
ไม่เอา
เดี๋ยวปั๊มมันเก็บเสียง อันนี้ดี
snipe
sniper ดี
เหรอ
เดี๋ยวกูเล่น
ใช้ snipe ใน
M16
map นี้ดีเอ้ยมึงแน่โอ้
เอา กดเลย
3 2 1พร้อมฮึบ
มึงกดเลยกูเลย กด
ไป
ไปวิ่ง
ไอ้
ปาไฟแล
โปเกต้
วไปวิ่ง
มึงไป
รีบโอ้
ไป
มาแล้วมันเกิดด้านบนเลยเอาไอ้บอส
เกริ่นไว้ก่อนว่าผมไม่เคยเล่น map นี้เลยนะจ๊ะ โอ้โห
อีบอสอีบอส
ไอ้โปเกต tank spawn กี่ตัว
มันทำใช้บอส
tank spawn กี่ตัว
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
มันเกิดเรื่อยๆ
เกิดเรื่อยๆ
อันนี้โหมดอะไรเหรอ
ใช่ถ้าเกิดหมดง่ายมันจะเกิดน้อยมากแต่ถ้าเกิดเอ้ยถังอันนี้เก็บไว้นะ
ใช่
ถังนี้เก็บไว้เหรอ ปาล์มอย่ายิงนะ
เก็บไว้
เรือ
แม่งโคตรดีดอะ
ฮึบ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 
อุ้ยเอาแม็กนัมยิง
อ๋อไปยิงโดนหัวอีก
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้อ่ะโอ้
เฮ้ยมีนี่ด้วยว่ากูลืม
เฮ้ย
เออ
ฮึบ
เลยกูโอ้โหข้างหน้า
เฮ้ยอะดรีนาลีนไม่ได้เก็บ
เอาไงดีวะ เฮ้ยมึงช่วยเคลียร์ก่อนข้างหน้าก่อนยิงหลังมึงเนี่ย้
เอาเชี่ยมาไงวะเอ ยเหี้ย
เรียบร้อย
หายข้างหลังก็มา
เจ็บจังเลย
อย่าโดนมัน อย่าโดนมันตบนะล่วงน้ำนะ
ไม่บอกกูก็รู้อ๋อแล้วใครเผา
ไง
เอาไอ้เอา
อีกอ่ะ
เกตเอา
<laughs> สวยงาม
เอ้ยนี่มาได้นี่นะปาเมื่อกี้อะดรีนาลีนให้
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
กูดี
ตายหนึ่ง
เฮ้ยพี่ขึ้นบันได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 
ไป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 
ไป
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
เอาแทงอยู่ข้างบนหนึ่งตัว
เฮ้ยเกาะเฮ้ยเกาะโมโลตอฟ
ไปไหนโปเกต Come on man เฮ้ย
ขึ้นด้านบน
กันเอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้โหข้าง
มาจากไหน
โอ
บนก็มี
เยอะแยะวะ
้ย
วันพิโลก
ไม่รู้ว่ากูไปละบายไปละ
โอ้
ไปละไปละ
เฮ้ยตัวใครตัวมาแล้วจังหวะนี้กูบอกเลย
คืออะดรีนาลีนเราวิ่ง
โปเกตนำดิ
มีต่ำ
เอ้ยขาหักอีกกู
ต่ำแล้วก็ไปแล้ว
เจ็บเหลือเกินไอ้ปาล์มอยู่ไหนวะ
โอ้ยเลือด 13
ปาไม่จะตายแล้ว
Come on
ปาหนีไป
เรียบร้อย
เอาเข้าไปเรียบร้อยมึง
เอาไปที
วิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้วเ
โอ้ยแล้วต้องรอมาจากไหนวะ
กระสุน
อยู่นิ่ง
เฮ้ย
เอาก็จะฮิวเลย
โปเกต
ๆทันโอ้ยไม่ทันขึ้น
เกต
Come on
ทัน เพราะว่าเราตาย
กระโดดลงไปทำไมล่ะ
ไม่โดนตบล่วงแน่ไอ้
อ๋อ
แทงทำให้บอดหัวใจภาพ
โซอีตายแล้ว
ยังจะมีหน้าฮิวอีก
อุ้ย
นั่นไง
เอาปาล์มหายไปไหน
ไม่ร่วงไม่ร่วง
โอ้โห
ปาล์มตกไปซะแล้ว
เข้ามา
ตรงนี้มี
ไม่
ลา
สกา
ถึงร่วงไม่ถึงร่วง
ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกระเป๋าไทย
ไปเลย
โอ้
เอาโปเกตวิ่งไปไหน
ทำหายไปไหนแล้ววะ
เกตขอโทษ
เอาหมด
ตาย
<laughs>
เอาเลื่อยเรื่อยกัน
ลาก่อน
เรียบร้อย
ไป
เฮ้
แทงมันดักอ่ะ
ออกไ
ย
แทงมันดักทาง
ป
โปเกตทางไหนต่อทางไหนต่อ
ไม่รู้วิ่งไปเรื่อยๆ
เอาวิ่งไปเรื่อยๆ
ไปเลยไปเลย
ไม่มีทางไม่
เหรอเอาไม่มีจุดจบอ่ะชิบหาย
มีจุดหมายปลายทางเลย
แทงมันดักทางไปหมดเลยอ่ะยิง
แน่นอน
มันสปาวเรื่อยๆนี่ไม่ใช่เหรอฮึบฮึบ
ทางไหนก็ตายโอ้
บอกเลยวันที่โลกสำหรับ
Come on man
ทำตายห่าไปแล้ว ดูปาล์มก่อน
ไม่ตายสักทีวะ
เอ้า
นั่น
มึงยังมีหน้าไปฮิวมันเออเอาเข้าไปมึง
โอเคหลังเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อย่า
โอ้โหกระสุนเลี้ยวได้ไง
ปาหินมาด้วย ปามากูล่อ
เฮ้ย
โอเคถอย
ฮึบเสียบไข่
ไป
โอ้
ลาก่อน เอ็งเราไปทางนั้นกันบ้างดีกว่าไหมทางนั้นอ่ะทางนั้นอ่ะ
อะไร ทางนั้นทางไหนอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
ไม่ทางนั้นไหมแต่ทางนั้นอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะเอ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ปุ๊
ลอง
ปุ๊ปุ๊แน่ๆเราไปทางที่ปาล์มหันปืนไปเห็นไหม
ลองยิงได้ไหม
ยิงได้เหรอ
<laughs>
แน่ๆเอ้ยฟังเอ้ยหันมาก่อน้
มันยิงไม่ได มันยิงไม่ได้ไป
เราจะไปทางนั้นเราจะไปทางนั้นอ่ะ
อ่ะไป
จะไปทางนั้นนะ
อ่าโอเคโอเค
เอ้ยอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้กดเลย
มาเดี๋ยวกูปาโมโลทูเองโอเคป่ะ
ไม่ต้อง ไป
เอาไม่ปา
มึงกดให้กู มาปาละกูกดละ
อุ้ย
ไป
วิ่งดิ
ไป
วิ่งไปทางวิ่งไปทางวิ่ง
ไอ้โปเกตไป เร็ว
let's go
come on man
เอ้ยพวกเรา แคมป์ตรงนี้ก่อนก็ได้เราแคมป์ตรงสะพานนี้ก่อนก็ได้
come on bitch เฮ้ย
เอาปาล์มมาทิ้งเลยทำไมอ่ะเอาเลยหมด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่โดนไม่โดน
เอ้า
เอ้ยพวกเราแคมป์ตรงสะพานกระจกถ้าเกิดแทงมันเดินมาพวกเราก็ยิงกระจกทิ้งเว้ย
ซอกแซก เอาเหรอกระจกแตกได้ด้วยเหรอ
รอแทงมันเดินมาก่อนนะ ได้แต่มึงอย่าเพิ่งยิงนะแล้วใครปาไฟมึงปาไฟซ้ำทำไมแม่มันเดินมาละยิง
ปาไปก่อน
มันมาข้างๆป่าวะกูเสียมันมาข้างๆว่ะ
อุ้ย
ได้ตกไปแล้วเฮ้ยปาเราไปด้านซ้ายกัน
ไป ตามมิสเตอร์ไม่เชื่อไป
<laughs> มิสเตอร์ไม่เชื่อ
เชื่อโห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
แทงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอทโดนเล่น
เอากลับมาทางเดิมหมอเอากลับมาทางเดิม
อ๋อไอ้ genius เอ้ย big brain เหรอเฮ้ยโปเกต
กลับมาทางเดิม
big brain นะ
อุ้ยเอ้าขึ้นบนกันเหรอ
ฮัลโหล ปึ๊บ
ยังจะมีหน้าไปยิงอีกนะ ตามขึ้นมารู้
ปึ๊บ
เอ้า
เฮ้ยมึงไต่ได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจว่ะแล้วกำแพงแม่งไม่เป็นรูด้วยนะ
มาเร็วๆ มาดักแล้วตามถอยลาก่อนบอท
เฮ้ย
ลาก่อนบอทกำลังจะตายอย่างหมด
แทงใจดำชิบหายเยี่ยมึงนี่นะ
อุ้ยด้านในมีแทงด้านในมีแทง
กำลังมา เราพยายามมาตัว
ระวังตกระวัง
เฮ้ย โอ้
ข้างหน้าไว้
ตกระวังตก
โอ้โอ้
ไปทางไหน
แทงแม่งโกงแทงแม่งโกงชิบหายเลย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
วิ่งแล้ว
นั่นเพื่อนแม่งโดนเล่นโอ้ยแล้วมันจะยิงกูทำไม
มึงปาไฟเลย
อุ้ยเกือบพี่น้อง
ปาได้ปาไฟเลย
ไปเฮ้ย
โอ้ยหมดเลยปั๊ม
เฮ้ยรถ ฮะ
เฮ้ยมาทางนี้ ยังหมดแต่ปาล์ม
เสียบจูเลยไหมเสียบจูเลยไหม
ใหญ่
เฮล
ลาก่อน
ไอ้ ถอยมาอีก
เอาบาย
ฮัลโหลไปละ
โอ้โห
ฮึบ
เอาบาย
บายเฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อน
ก็ตั้งป้อมปืนยิงนี้ดีกว่าเกต
เดอะจุกเฮ้ย เฮ้ยกูจุก เฮ้ยจุกแข้งเหรอเฮ้ยโอ้กูเก่งอ๋อ
อ้าวปาล์ม
อ้าว
เออ
เอ้า
โอ้ย
โอเคตกไหนอะ
ไอ้ปาล์มมึงจบหามแล้วก็ขึ้นครับ
เหี้ยโคตรเยอะเลย เฮ้ยเกือบตก มึงไปไหนกันวะ
ไอ้ปาล์มเดินมาแล้วปาล์มวิ่งลงล่างปาล์มวิ่งลงล่าง
มึง ไปไหนกัน
ระวังระวัง
มึง ไปดิ ไปโอ้ โอ
โอ้ย้เพียบเลย
ยยิงกูอีก
ขอโทษได้ไหม
ยาพารา
กินทาเลนกินทาเลน
ยาพารา
พาราสิครับ
ฉีดอะดรีนาลีนและฉีดอะดรีนาลีน
ยาพารา ฮึบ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 
โอ้ ย
โอ้ชิต
เฮ้ย เสียงอู้หูหู come on man
โอ้ โห
โอ้โหโปเกตไปไหนเนี่ย รอนะพี่น้อง
เอออิงมึงรอดมาได้ไงวะ
เออเองรอดมาได้ไง
กูจุกไง เดอะเจี๊ยก กูมันเก่งไงเข้าใจไหม
เอาไป ทางนู้นกันเหรอ โอ้ซัวแล้วไงเรามาผิด
อ่ะไปเลยไปเลยเออมึงไปเลยมึงทำแบบกูเมื่อกี้มึงเฮ้ยเฮ้ย
ทาง
มึงโดนทอดทิ้งมึงอย่าหันกลับเว้ยเข้าใจป่ะโดนทอดทิ้งอย่าหันกลับเว้ย
อ่า
น้ำอะดรีนาลีนมึงเอาไป
เออ
เกตระวัง
มีแล้วไอ้ตูด
อ้าวไม่บอกอ่ะ
ฮึเออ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 อืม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 ทำไมไม่ตายวะ
เออจุก
ตายแล้ว
จุกจุก
อุ้ยด้านบนก็มีแทง
เฮ้ย
ขึ้นบนขึ้นบน
แม่งกูยิงแทงหมดแม็กยังไม่ตาย
ไม่โปเกตด้านบนมีแทง
วิ่ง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 ซ้ายออกมาออกซ้ายออกซ้าย
กูไม่เข้าใจ
โอ้ปืนหมดกระสุนหมด
ตามมาตามมาข้างล่างมีกระสุน
ตัวแล้วไง
โอ้ย เสียบจูเออ
ทำ
ตายแน่เลยว่ะ
เด็บอยู่แล้วก็รีวิวเลยอิงมึงยิงทันอยู่
เออว่ะฮึบ
เขาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยนี่ไงปืนกล
ฮีลฮีนเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ย help help
กูปาโมโลท็อปเห็นว่ะ
ยังไงปืนกล
เฮ้ยเก็บกระสุนไม่ทัน
แล้วมันขึ้นยังไงอะ
ขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไงวะ
บาย
มันขึ้นไม่ได้ มัน
มันขึ้น
เฮ้ยเก็บ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
วิทยา
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเก่งขนาดไหนก็เชื่อเอามาเอามา เฮ้ยโอ้
อะไร
ไปไปไป
ไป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 
อุ้ยไม่
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว แล้วเราจุกงี้ไปเรื่อยๆเหรอหรือว่าไง
ไปเพื่อนด้วย เออจุกงี้ไปเรื่อยๆเลยเว้ย
เอา
ประมาณสัก10 นาทีอ่ะ
10
โอ้โห
โอ้โห
นาที กล้า พูด
กูเห็นแทงข้างล่าง
home run นะ
ไม่กูเลย เอาเราตบตบตบน้ำ
อุ้ย
home run นะ
นะตบน้ำนะตบน้ำนะ
home run เออไม่ตายสักทีวะ
โอ้โห โอ้
เออ
เออ เออเอาบาย
เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
เออ
โอ้โหโดนตบ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย
เอาบาย
ไอ้ปาล์ม
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนตบ
ปาล์ม กัดฟัน
ไม่เองไม่
กัดฟันเอาไว้กูปาระเบิดให้เออ
เฮ้ย
ฟันไม่ได้แล้ว
มาเร็วปาล์มมา
เออวิ่งไปทางนั้นวิ่งข้ามไปวิ่งข้ามไปแล้วก็เลี้ยวขวา
come on เลี้ยวอ่ะเลี้ยวขวาอ่ะอ่ะตามโค้ช
ตามต่อเดี๋ยวกูบอกทางไปให้
ก็ตายเพื่อน
ไป <laughs> ไอ้ปาล์ม
เอายังมีหน้าไปยิง ไอ้ปาล์ม
come on bitch
มึงอยู่กลางดงหินนะ
ยิงก่อน
เฮ้ย
ฮิวก่อน
ฮีนมึงยังมีหน้าไหมโอ้โหตายตายแน่ปาล์มมึงตายแน่มึงตายแน่
เออ เรียกแก๊งปลาหิน แก๊งปลาหิน
ขึ้นบนแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
อะดรีนาลีนแล้วก็เก็บ
อะดรีนาลีน
เอามึงไม่เก็บเครื่องปั๊มหัวใจอ่ะ
เครื่องเออว่ะ ไอ้ปาล์ม
วิ่งขึ้นขวา
โอ้ข้างบน
เฮ้ยหลบหลบมึงเลี้ยวกระสุนได้ไงวะ
เฮ้ย เชียร์ดิเอ้าทางนั้นทางตัน
นั่นทางตันเหรอชิบหายแล้วเฮ้ย
ทางตันเฮ้ย ใช่ เอาบายกูบอกเลยบาย
เออไปละ bye
เอาตาม
bye ไปละ bye
<laughs>
bye
ไอ้ยิงระวังหลัง
bye เฮ้ย มึง
เฮ้ยมึงกดปุ่มมึงกดปุ่ม กดปุ่ม
ปุ่มอะไรล่ะ
มันมีปุ่มอยู่ตรงด้านขวาปาไม่ทันเฮ้ยมึงเห็นบันไดไหม
เฮ้
เอ้ย
โอ้โหไอ้
เอา
ไม่
ปาล์มเจริญพรเจริญพร
บาย
เรียบร้อย
bye ไปละ
บาย
มัวแต่มองหลัง
เจริญพร
เอา
เจริญพร
มัวแต่มอง
บาย ตามโดน
เจริญพร
มัวแต่มองหลัง
เฮ้ย
เออพอ
แทนที่มึงจะหนีเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจริญพร
เอาบายเฮ้ยล็อกหลบล็อกหลบ
bye bye
เรียบร้อย
เฮ้ย เอาละโปเกต โอเคมึงมีแผนว่าอะไรไหนไหนพูดหน่อยดิ
อย่าเพิ่งนะเพื่อน
พูดมาดิ
ไม่แผนว่ากูมีแผนว่ากูกดเลยแล้วกันไปละ
เอาเหี้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
<laughs> โยโยโย กูมีแผนว่า
ไหนไหนอ่ะ
เราจะไปหาตั้งป้อม เดี๋ยวนะว่าแต่ป้อมมันอยู่ไหนวะไอ้ตรงที่เป็นป้อมปืนใหญ่อะ
เอา ป้อมปืนใหญ่
<laughs> กูจำแมปไม่ได้อะ
ป้อมอะไรอะ
ที่มันเป็นที่มันแน่ทางนั้นทางนั้นอ่ะนั่นอ่ะ
ป้อมที่อยู่ในสภานะ
ใช่เราจะไปอยู่ตรงป้อมที่มันตรงนั้นอ่ะปาล์มเนี่ยไอ้ยิงเห็นที่นั่นไหมตรงนั้นอ่ะนั่นอ่ะป้อมตรงนั้นอ่ะ
ไหน โอเคโอเคโอเค
ไปไหม
ป้อมไหนวะ
โอเค
ตรงฝั่งนู่นเหรอ
ใจเย็นนะเพื่อน
ใช่ฝั่งนู่นโอเคไปกูไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเก็บ
ไอ
molotov ก่อน
ฮะ
รู้ได้ไงว่าคนไทยโปรเกตแล้วมันไม่เหมือนคนไทยเลยวะ
โอเค โอเคเดี๋ยว
กูดู กูดูโปรไฟล์
คือ
Steam
มันเขียนว่าอะไรมันเขียนว่าไทยแลนด์เดี๋ยวมันมีเพื่อนเป็นไทย
เอาเชียเพื่อนไม่เก็บ
เอ้า
เอ้า
เอาแม่งเผื่อเลยไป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 
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรมึง
ไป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 
รีบมารีบมารีบมา
โห
ไอ้ปาล์มไปไปไป
บอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งกด
ไปเลยไปเลยโอ้ยเฮียแผนเสียแผนเสียกูบอกแล้วไอ้ปาไอ้โปเกตกูบอกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนออนไลน์มามันก็จะเป็นงี้แหละเฮียแผนก็จะเสียหมดมึงเอ้ย
ยังทันยังทันกูแต่เขาน่าจะโปร ก็เพราะก็เขาเห็นว่า
เอ้า
โปขนาดไหนกันเชียวนู่นนะแม่งโซโล่อยู่คนเดียวนู่นน่ะ
เรานี่ไง เออโซโล่โซโล่โซโล่ส่วนใหญ่มักรอดด้วยเข้าใจไหม
ตามมาเพื่อนตามมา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 
ตามอะไรล่ะ
ไอ้ ไม่หมายถึงเพื่อน
คงจะไม่ทันแล้วนะเพื่อน <laughs> เปิดไมค์แม่ง
sniper เอ้ามึงไปทำไมทางนั้นอ่ะ
<laughs>
มันขึ้นทางนั้นไม่ได้มึงต้องอ้อมเอ้า
อ๋อ อ๋อ
เอาไอ้อิง
อ้อมทำอ้อมทางไหนอ่ะ เอามันมีทาง
อ้อม
นั่นไงมึงเห็นกระจก
ไหนอ้อมอ่ะ
ด้านล่าง
ทางนั้นไหมน่ะนั่นน่ะทางนั้นน่ะ
ด้านล่าง
โอ้โห
นั่นน่ะ
ไม่บอกเลย
วิ่งไป อะไรเออ มึงน่าจะรู้นะ
ไม่รู้
หนูไปปาวี่กับมึงอ่ะ ชิบหายแล้วปาล์ม
อย่าให้มันเข้ามา
เฮ้ย
ว่า
ตีได้
ไม่อยู่
หวัดดีพี่น้อง
โอเคเพิ่มเอ้ยคอยยิงคอยยิงอย่าให้มันเข้ามา
มึงไอ้อิงมึงใช้ sniper ใน
เพื่อนแม่งไปนู่นแล้ว
การยิง ไม่เป็นไร
มันมาทาง
เดี๋ยว
โซโล่โซโล่มา
นี้แล้ว
กูซุ่มโจมตีเองเอ้ย
รอ
เฮ้ยปาระเบิดไฟ ไฟเดอะโฮน
ปลาหินไอ้นี่มันปลาหินไอ้ปาล์ม
ไม่ตายวะทำไมมันไม่ตาย
อ่ะแล้วหนีเถอะ
ทำไมมันไม่ตาย
เออ
หนีหนีหนีกูไปแล้ว
อย่างถึกเลยเอ้ยตายแล้ว
เอา มาบอก
ปาล์มปาล์มมึงยังจะบู๊อีกเนาะ
เอาไอ้ปาล์มลงมาเซ่
เขามากันหมด
ลงมา
ว่าแม่งโดน
เอาลงกันแล้วเหรอ
ว่าแม่งเกิดปาล์มตาย
เอา ลงกันนานแล้วเพื่อน
ไม่กลัวตายหรอก
ภูมิพัฒน์ได้ปกป้องอธิพัฒน์
โอ้โหโอ้ยปาล์มปาล์มปาล์มไม่ฉีดอะดรีนาลีนเลยแล้วก็
โอ้ฉีดอะดรีนาลีน
จิ้มจิ้มไข่แล้วก็วิ่งมาเลย
จิ้มจิ้มแล้ววิ่ง
ปาล์มเร็วกูยิงให้
ยิงยิง ยิงคุ้มกันหลังให้หน่อย
มึงแม่งบังกระสุนกูหมดเลยปาล์ม
อิงกูลืม อิงกูลืมติดเลเซอร์
<laughs> สวย
เออ ไม่นะป้อมปืน
เดี๋ยวเอาหลงทางหลง
เฮ้ยเพื่อน
แรกเราพัง
ทางเอา
เฮ้ยไปหาเพื่อนปะเพื่อนอยู่ตรงนู้นน่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
นู่นน่ะ
เออ
ไป อุ้ยเกือบกระโดดลงตรงนี้แล้วเหี้ย
ไอตัวที่มันตามหลังเรามาเราอย่าไปสนมันเลยเว้ยเราตัวข้างหน้าดีกว่า
อ๋อเพื่อนกำลังโดนเล่นเพื่อนกำลังโดนเล่น
มันจะมีบันไดปีนขึ้นอยู่อะหาบันไดปีน ช่วยเพื่อน โอ้โหทำเป็นกระโดดหลบหิน
เย็ด
ปะโถมาเรา
เออ
มึงหลบไม่ได้หินเกมนี้แม่งแหกกฎหลักฟิสิกส์ง่ายมาก
อุ๊ยไม่
อ้าว เอา
ปา
น้องปาล์มมา ไอ้ปาล์ม
กูแต่มองหลัง
เร็วเร็วเร็วโปเกตเร็วเร็วเร็ว
กูอยู่
quick quick
กู ฉีด
quick bitch
ขอโทษขอโทษไปไป
come on man
ไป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 โกโก
เลือด เฮ้ยเลือดกูโคตรขี้ขลาดเลยเว้ยอ๋อ
ฉีดไปนี้มัน ไอ้ปามึงอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ปาล์ม
มึงจะสร้างสีสันให้คลิปไปถึงไหนวะ
<laughs> ไอ้เชี่ย
เรียบร้อยลา
เอาเชี่ย
ไป
ก่อนไป
เพื่อนตายฮึบเฮ้ย
โทษโทษโทษ
เฮ้ยโอ้ ชิบหายเฮ้ยมึงอยากขึ้นมามึงอยากขึ้นมามึงอยากขึ้นมา
ไอ้มีเครื่องปั๊มหัวใจ
โอ้ยเหี้ยขาหักเลยกู
เรียบร้อย
จบแล้ว
ดู
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
ดูจากแสงออร่านะท่านผู้ชมไอ้เชี่ยปาล์มมึงจะตกล่องไปไหนวะ มึงเป็นอ่ะ
ไม่ไม่ตกร่องเว้ยแล้วกระโดดลงไปแต่ว่าตัว
นั่น
มึง
เกมมัน
จริง
ไอ้เชี่ยมึง
เออหมดหนทาง
แมตช์นี้มึงตกล่อง 4ครั้งแล้วนะมึง
เออหมดหนทางอะ
หืม
เรียบร้อยมึง
ปาล์ม แม่งแผนเสียบอยปาล์ม
ไม่แผนเสียเพราะเพื่อนออนไลน์นั่นแหละ
คโล ไม่ ลง
ปาล์มกูบอกเลยมึงจะเอาเลื่อยมาทำไม
ยิง ยิงหลังอยู่อ่ะ
มึงคิดมึงจะเอาเลื่อยมาเลื่อยแทงกันหรือ
อะไรจะให้เอาอะไรมา
<laughs>
จะให้เอาอะไรมา
มึงก็แมกนัมไปดิแมกนัมดีสุดแล้ว
แม็กน้ำอ่ะแม็กน้ำก็ได้เพื่อน
ไม่ก็ปืนพกก็ได้ปืนพกคู่เนี่ยกูทิ้งปืนพกปืน
เดี๋ยว กูถามจริงแล้วทำไมมึงต้องใช้ปืนพก เอาไอ้เหี้ยกดผิด
เอาแล้วใครมารีบกดอ่ะ ไออี
ใส่
อ่ะ
ใส่ใส่เลเซอร์ด่วนแล้วกูจุ๊กจุ๊ก
บาย
เอาบายเอาแยกย้ายเฮ้ยคราวนี้
อ้าวใครขโมยอะดรีนาลีนไปอ่ะบายโอ
เฮ้ยค้ราวนี้เราอันนี้ให้เพื่อนนำดีกว่าไหมคราวนี้ให้เพื่อนนำไออิงกูให้อะดรีนาลีนมึง
อาตา
Thank you ไปละ
ดูดิเพื่อนมันรีบกดจนมันลืมหยิบอะดรีนาลีนเหมือนกันอ่ะไป
โอเคระวังไฟอุ้ยไฟ
เอาเหี้ย
double เลย
กูไม่ได้รีบกดกู
เอา
กดผิดไอ้เหี้ย
เพื่อนไปข้างบนพวกเราไปฝั่งเดียวเพื่อนกัน
ไอ้เหี้ยกูหลอนกดผิดเฉยเลยไอ้เหี้ย
โอเคคนนี้ตัวสมองตั้งนาน
เสียงน่ารำคาญจริง
หายแล้วเพื่อนแม่งไม่รู้ชะตากรรมว่าด้านหลังแม่งก็มีเยอะ
<laughs>
เห็นมันไหมล่ะ <laughs> เอาบาย
เมื่อกี้นี่กูมองข้างหน้าไง
อ้าวตัว
บาย
โอ้โอ้โอ้เรียบร้อย
เอ้ยโปเกตเดี๋ยวฟัง
บาย
เรียบร้อย โอ้
โอ้จำแก
อืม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 
จำสแกร์
ลาก่อนทุกคน
อืมอืม เฮ้ยเอ้ย เจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยไอ้ปาล์มออกมา
อีถังแก๊สดิเออสวยเ
อืม
เอาข้างหลัง
ฮ้ยเพื่อนหลังหลัง
เฮ้ย
เอาบาย
หลังก็มีหน้าก็มา
บายลาก่อน
ฉีดอะดรีนาลีน
โดน
ยืนอย่างชิว
โอ้ยอิงพวกเราทำไงดีอะ
ยืนอย่าง เฮ้ย
เอาบาย
แล้วก็ฮิว โอ้ย
ไปแล้ววิ่งแล้ว
หิวแม่ง
ไอ้ปาล์มมันรอดได้ไงวะปาล์มเขียนดินนะนี่แล้วก็มาช่วยกูเอาเหี้ย
หิวไปละ
แล้วกูอ่ะ
โทษทีโปเกตกูไม่ไหวแล้วไปแล้วจ้าเฮ้ย
รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บโปเกตเหรออุ้ย
อู้โดนได้ ทั้งหน้าทั้งหลัง
กำลังไปช่วยโปเกตกำลังไปช่วยอดทนไว้
ทั้งหน้าทั้งหลัง
อย่า
อีกนิดนึง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อย่า
อดทนเอาไว้อีกนิดนึงอดทนเอาไว้อีกนิดนึง
กินยา ไปละละ
ปาล์มรอดมาได้ไงเนี่ย
บาย
ไม่
บายไปละทั้งหน้าทั้งหลังเลยกูไปละบาย
ปาล์มไม่ไอ้ปาล์มไม่ฝืนช่วยแล้วตรง
ไม่เดี๋ยวล่อออกให้อิงไงล่อออกให้อิงไง
ปาล์มไม่ฝืนช่วยนะ ไอ้อิงมันไปนู่นแล้ว
ล่อออกให้
ให้กูอะไรแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ปลากูอ่ะกูคลีมากเฮ้ยเอ้ยขาหักกู
เออก็ใช่ไง เกตนะเราจะมานอน ตาย
ขาหัก อ้าวมึงล้มกัน3 คนแล้วเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกตไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งก็เอากูคนเดียวเลยดิ
เอาบ้า
เอ้ยอิงอุตส่าห์
เฮ้ย
อิงก็คือ
ล่อออกให้แล้วนะอิง
โดดน้ำลวงน้ำ
เฮ้ยโอ้เดอะโจ เดอะโจเดอะโจแล้วก็ปาไปเฮ้ย ไปละ
ไอ้อิงชื่อหน่อย
บายบายเพื่อนกูช่วยอะไรมึงไม่ได้
ได้ ได้
กูช่วยไม่ได้กูช่วยกูว่าตายดิ
บาย แทงปลาหิน้
เฮ ย
เรียบร้อย
เฮ้ยอิงมันหลบได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่โดนได้ไงวะไปละ บาย
บาย
เราจะตายกันหมด
บาย เฮ้ย
อิงไปหาห้องที่มันมีชุบ อิงวิ่งไป
ทำไมไม่ระเบิดระเบิด นั่นแหละเรียบร้อยไปละบายเฮ้ย
ไปไง
ตามไป
เฮ้ย
บาย
หัวโน หัวโนหัวโน
เอาไป
สโลเฮ้ย
ลบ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 เออโอ๊ยโอ๊ยเดือดจุกเดือดจุก
เฮ้ยโอ้ย หลบได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย The Joke The Joke help help กูจะตายกูจะตายฮึบ
นั่นไงอะดรีนาลีน อะดรีนาลีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาเก็บยาแล้วก็กิน
อะดรีนาลีน
ไปละ
เฮ้ยหลบได้ไงวะ
ไอเอาหลบได้เหรอ ไปละไปละไปละบาย
ไอ้ ขาหักนะขาหักนะ
ไม่หักไม่หัก
เฮ้ยมีห้องโอ้โห
มันหล่อเท่จริงเลยว่ะ
เมื่อ กี้มีจะถอยมา
มันหล่อเท่ขนาดนี้วะมันเลยหอจะมาวะ
วิ่งวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบนดีกว่า
ขึ้นบนเหรอมัน
วิ่งขึ้นบน เออขึ้นบน
ไม่ ไม่
<laughs> ได้
แม่งหลอกกูไปตายชัดนี่จะขึ้นบนเนี่ยเหี้ย เออเจ็บมากเจ็บมากรอดได้ไงวะ
โอ้ยคนอื่นเขาตายกันหมดแล้ว
ข้างหลังมันอะไรวะไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บเฮ้ยนี่มันยาโอ้ตังกิ้วเอ้ยรอดแล้วรอดแล้วเอากระสุนมา
รอดได้ไง
<laughs> โชคดีจริง
ฝั่งนี้ฝั่งนึงมียาอีกฝั่งนึงมียานั่นน่ะยาเห็นปะ
ๆยาหาไปหาแท้งกันดิ
ไม่ทันละ
ไปละบายไปละ อู้หูอู้หู
เรียบร้อย
ฮึบเอาคืนไม่ได้เหรอ <laughs> บายเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมาดิคอมมาดิคอมไม่เห็นจะเก่งเลย
อันกูเอามาแล้ว ไม่ออกเลย
ชมไม่ได้เหงื่อ
กินยากินยา
เก่งขนาดไหนเฮ้ย
กินยาดิเองกินยา
อย่าหาอย่า
วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าพัดกู
กินยามึงวิ่งมา กูบอก
ตาย
โอ้
เอง
กล้าหาญชาญชัยมาก โอ้เฮ้ย การโซโล่เมื่อกี้อะไรกันวะ
อย่าเพิ่งรีบกดนะยังเตรียมตัวไม่พร้อมเลย
เฮ้ย
เคย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูโคตรหล่อเลยว่ะเมื่อกี้
บอกเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวนะ เทลูกซอง
เฮ้ย เหนื่อยเลย
อุ้ย
กูลืมเก็บอะไรอีกวะมีอะดรีนาลีนให้กูป่าวะ
เดี๋ยวเพื่อนไปไหน
อ๋อนี่ไงอะดรีนาลีน
อ๋อเพื่อนมารอปาไฟอยู่ปะเพราะเรากดเลยไหม กดเลยนะเอ้ยใส่เลเซอร์เรียบร้อยนะใส่เลเซอร์เรียบร้อยนะ
<coughs> เรียบร้อยแล้วกูเป็นลูกซองจะใส่ทำไมวะ
เอาพวกไม่ต้องเอากับเพื่อน
อ๋อ
ready ปะกดนะ
ไปกดเลย
3 2 1
ไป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 
ให้เพื่อนนำดีกว่าไหมให้เพื่อนนำดีกว่าเพื่อนเราจะได้รู้ว่าเพื่อนมันจะไปทางไหน
ขนาดไหนกันเชียววะเพื่อนนำไปตายเหรอเอาเพื่อนคนใหม่เหรอเนี่ย
โอเคไหมให้เพื่อนนำให้เพื่อนนำ ใช่
ใช่
โอ
เพื่อน
เพื่อนไหน้
ยกูโดนอีกแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
ไออิงไออิงวิ่ง
ฮึบฮึบโอ้ยเฮ้ยซอกแซกซอกแซกซอกแซก
<laughs>
ซอกแซก ซอกแซก
ให้เพื่อนนำให้เพื่อนนำเดี๋ยวเพื่อนกูมันเล่นปืนเหรอเพื่อนเล่น grenade launcher บ้าบอคอแตก
เฮ้ยซอกแซก ซอกแซกอิงอิงเอ้ย
แทงตกน้ำตายแทงตกน้ำตาย <laughs> มึงเห็นมึงยิงดูแทงดิแทงแม่งตกน้ำตายอ่ะ มึงดูไม่ทัน
อย่าหาว่าแทงเลยเหี้ยเมื่อกี้วัวตกน้ำตายไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ๊ะคิงคองไอ้สัส
คิงคองแม่
งง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปใครจอยมาวะ
เฮ้ย เอ้ามึงไม่รู้อ่ะมีคนจอยเข้ามา
ไม่ใช่หมายถึงในดิส
อิงหนุ่ม อิงหนุ่ม
เอ้า
มีหลัง
เอาจะบอกเอา
อุ้ย
มึงเงียบมึงเงียบไปโบส
บายไอ้ ปาล์มมึงบายแน่ลาก่อน
เฮ้ย
เอาจำได้ด้วยเหรอเฮ้ย
โอ้
แล้วตาย
อะดรีนาลีน
ย
แบบไหน
แล้ววิ่ง
ยิงระเบิดใส่กูอีก
โดน ตกน้ำ ไอเดี๋ยวปาล์มมาเล่ามันได้ไงวะมันเฉียดอะดรีนาลีนนี่หว่า
เฮ้ย
อะดรีนาลีนแล้ววิ่ง
เฮ้ยไม่โดนฮะ
เฮ้ยไม่โดน
โอ้ยเพื่อนยิงโดนกู
เฮ้ยให้เพื่อนนำแล้วมีชัยว่ะให้เพื่อนนำแล้วมีชัย
ไปดูหลังกูหน่อยดิวะ หลังเพียบเลย
ตัวหลังมึงอย่าไปสนใจเว้ยเอาตัวหน้าดีกว่าเพราะตัวหน้ามันดักใช่ไหมไหนอย่างไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เราเป็นยิงกันเลย
ไปละ
เออจะตายด้วยเดี๋ยวก็ตายด้วย
ไปละ
ยิงมานัดสุดท้าย
มันจะตายแน่เอา
เอา
เฮ้ย
เอาไปเกตเอา
เอาโปเกตตกล่อง
ไงมาแล้ว
เฮ้ยหลัง
มึงขอบบันไดโปเกตขอร้องเถอะจริงๆ
ไอ้
ขอบบันไดโปเกต ขอร้อง
อุ้ยเต็มหัวเลย
ขอร้อง ขอร้องเฮ้ยไม่โดน
ยิงถ้ามึงมีอะดรีนาลีนนะ
มาแล้วพี่น้องกูมีไงแต่ไม่ใช่โอ้โห
มึงไม่ฉีด
โอ้โหไปละ
ถ้ามึงฉีดมันก็จบแล้วเว้ย
ฉี่ละบาย จิ้มจู
ไอ้เหี้ยมึงสึกฉีดตอน ไอ้ปาล์มตายเราบาย
โอ้โห โดน สองหินโอ้โดนสองหินโอ้เรียบร้อย้
บาย โอ โอ้โอ้เอาทั้งปาล์มทั้งโปเกตดาวจ้า
ก็ต้องล้มก่อนตลอดด้วยวะ
คนฉลาด
ปาล์มไม่ยิง
มักไม่ขึ้นที่สูง
เออไอ้เหี้ยกูเข้าใจความรู้สึกไอ้ปาล์ม
มันหล่อเท่จริงเฮ้ย
วิ่งไม่มอง
วิ่งไม่มองทางก็จะยังเกียด
พูดไม่มองนะเลย
เอาเพื่อนเผากูอีก เอ้ยไม่โดนไอ้ตูดเฮ้ยอะดรีนาลีน thank you
สามารถกด W ในการเดินได้นะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยชึบ
โดนหลอกโดนหลอก
ยิงยิงเออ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  โอ้ทางนี้เฮ้ย ฮึบ <laughs> ไม่โดน อือหือ
พุ่งไปไหนกันแล้ววะโอ้โหโคตรไกล
เฮ้ย เฮ้ยโคมรันโคมรันเออ ตายห่า
ไอ้ปาล์มมึง
โอ้โห
กลัวมึงเหมือนไอ้ขวด
ฮึบ เอออะดรีนาลีนอะดรีนาลีนเออเออเออกู
เออขอบคุณ
ไม่ต้องตายประมาณหรอกเกตเดี๋ยวเราพาไปส่งสวรรค์เอง
จะตายกูจะตายเออจิ้มจูแล้วก็ ฮิว ฮิว
เอาบาย
เออหล่อเท่เออ มาจากไหนวะ
เฮ้ยยิง
ฮะเออฮะ อ้าวเดี๋ยวอ้าแล้วกูตกลงมาได้ไงอ่ะ อ้าอยู่ดีๆตกลงมาอ้าว
ร้อย
หลบ
กดย่อ
หลบเฮ้ยไม่โดน
โอ้โหไม่
โอ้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 
ตอนนี้ไม่คิดนะ
เฮ้ยเก่ง เฮ้ยเก่งเก่งมาก
เออ
เออ
พูด
เรียบร้อย
พูด ไอ้การโดนด่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตาย
เฮ้ย
มันจริงมัน
ไม่ยัง
เฮ้ยโอ้มันกินยาทันว่ะโอ้ เฮ้ย ข้างหลังมันไงโอ้โอ้เฮ้ย ฮิว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาบาย
นี่เนี่ย เฮ้ยโอ้
บาย
ตายตายอือ
เนี่ยหินแม่งฟิสิกส์มาก
ตาย
<coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันไหมฮะท่านผู้ชม ก็ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับโปเกตแล้วก็น้องปาล์มด้วยนะฮะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
ปา
ไปจ้า เฮ้ย
XD
ไม่ bye bye กันหน่อยเหรอ
เฮ้ยพอ
ฮะ
บ๊ายบาย
อี
บ๊ายบาย
bye จ้า bye
มันก็เล่นในสนามอ่ะ